คุณทำงานในเมือง มีรายได้เท่าไหร่ต่อเดือน แต่คุณต้องตื่นแต่เช้า นั่งรถไปทำงาน ไปให้เขาว่าไปให้เขาด่าถ้าทำไม่ดี โอทีได้บ้างไม่ได้บ้าง ของผมทำงานชิวๆสบายๆได้วันละสองหมื่นเท่ากับที่คุณมีรายได้ต่อเดือน ได้วันละสองสองสองหมื่น แรกเริ่มผมมาอยู่ที่นี่ สิ่งแรกคือปลูกต้นไม้ จากนั้นก็เห็นว่าทางหลวงเอ่ยชาวบ้านเอ่ยที่เขาตัดแต่งกิ่งต้นไม้กองไว้ข้างถนนมากมายก็เลยคิดที่จะเก็บเอามารวมไว้แล้วก็ทำเตาเผาถ่านเพื่อจะกลั่นน้ำส้มควันไม้ เราจะได้ทั้งน้ำส้มควันไม้ในการเกษตรและถ่านเพื่อเป็นพลังงานทดแทน จากนั้นว่างๆก็ไปกวาดตังในที่ของเราบ้างข้างถนนบ้าง เมื่อได้ตังมากพอเราก็มากองไว้ ว่างหลังจากนั้นอีกก็เพาะกล้าพันไม้จากเมล็ดใส่ถุงดำ บ่ายว่างๆก็เล่น เฟซบุ๊ก เพื่อความบันเทิง ในวันวันหนึ่งผมสามารถเผาถ่านได้วันละห้ากระสอบน้ำส้มควันไม้ห้าสิบลิตรปุ๋ยเฉลี่ยแล้ววันละสองตันกล้าพันไม้สี่ร้อยต้นบางฤดูกาลก็มีข้าวรวมๆกันแล้วก็วันละสองหมื่นเศษ แต่ผมไม่ต้องเครียดนะ ทั้งหมดนี้ผมแค่คิดกลับกับคนอื่นๆที่เขามองหาในสิ่งที่เขาไม่มีแต่ผมเริ่มต้นคิด และทำกับสิ่งที่ผมมี จริงๆในเมืองเนี่ยเขามีคนของเขาอยู่แล้วที่มาทีหลังคือคนจากชนบทพนักงานบริษัทเงินเดือนโดยเฉลี่ยก็ประมาณอยู่ประมาณ สองหมื่น ก็ถือว่าสูงละเฉลี่ยไปรายวันวันหนึ่งแค่หกร้อยกว่าบาทเองเจียดเป็นค่าที่พักค่าเช่าค่าเดินทางไปกับค่าอาหารที่แพงเบ็ดเสร็จแล้วเดือนหนึ่งเขาไม่เหลืออะไรเลยกลับบ้านก็คือหนี้สิน แต่ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นี้ มีความสุขก็ตามสบายทำไปเถอะครับ